บางคนว่าตกกระป๋องมาเหรออ้าวผัวทิ้งมาหรือเปล่าทำไมมาเลี้ยงวัว ไม่ฉันมีความสุขพี่เป็นคนไม่ค่อยแคร์คนนะต่อให้คุณพูดยังไงเงินในกระเป๋าตังค์ก็เงินฉันฉันไม่มีกินคุณก็ไม่ได้มาช่วยฉันเมืองไทยนี่แหละค่ะที่มีความสุขที่สุดมีครบทุกอย่างเลยเราอยากทำอะไรเราก็ได้ทำนี่คือความสุขจริงๆ อังกฤษค่ะไปอยู่อังกฤษ10 ปี เหมือนอยู่โน่นเขาไม่ค่อยสนใจกันไงอยู่ใครอยู่มันนะครอบครัวใครครอบครัวมันเราก็ไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครอยู่แล้วก็เลยโอเคเมื่อแม่ไม่สบายเราก็กลับมาพอกลับมาแฟนเป็นฝรั่งจะให้พี่ไปทำนาพี่ก็ทำไม่ได้ไม่มีใครพาทำใช่ไหมก็ให้คนอื่นเขาทำ มันก็เลยว่างสิทีนี้ บางคนว่าตกกระป๋องมาเหรออ้าวบางทีก็ผัวทิ้งมาหรือเปล่าทำไมมาเลี้ยงวัวประมาณนี้ก็เคยมีไม่ฉันมีความสุข คือพี่เป็นคนไม่ค่อยแคร์คนนะต่อให้คุณพูดยังไงเงินในกระเป๋าตังค์ก็เงินฉัน ฉันไม่มีกินคุณก็ไม่ได้มาช่วยฉันช่างมันเถอะปล่อยมันไปต่อให้เขานินทาเราได้เขาก็ไม่ได้หาให้เรากินถูกไหมคะ อีนี่ไม่มีตังค์ใช้เนี่ยอ้าวแล้วเขาก็ไม่ได้ให้ว่าคุณไม่มีตังค์ใช้คุณเอาตังค์ฉันไปไม่ใช่ไหมคะมันก็เป็นความสุขของเราเราไม่ต้องสนแล้วแต่จะพูดแล้วแต่จะคิด มองเห็นเขาเลี้ยงวัวเราก็ว่าเราน่าจะทำได้นะเพราะเราก็เคยเลี้ยงมาก่อนสมัยเราเป็นเด็กก็เลยตัดสินใจซื้อวัวมาเลี้ยงตัวแรกเลย100,000เป็นแม่พันธุ์ตัวที่2ก็ตามมาก็ซื้อราคา 30,000 ก็มาออกลูกมันก็รวมเป็น5ตัวตอนนี้แต่พอดีโครงการเขาเข้ามา คือเขาบอกว่าเขาจะเข้าโครงการปลูกผักเราก็ปลูกผักเป็นเพราะเราก็เคยปลูกมาก็เลยมาจับกับเขาจับฉลากเขาก็ไม่ได้โดม <laughs> ก็เลยได้อยู่ด้านนอก ยังไม่คิดเลยตอนนั้นยังคิดไม่ออกเพราะว่าตอนนั้นก็ยังไม่มีโครงการถ้าเราให้ปลูกเหมือนปู่ย่าตายายเราปลูกมันจะปลูกได้แค่ปีละครั้งแค่หน้าหนาวเพราะเราต้องรดเองลงไปหิ้วน้ำขึ้นมาจากสระแล้วก็เดินรดเองเลยอะไรประมาณนี้ค่ะอยากทำอยู่อยากไปปลูกที่นามันก็ไกลแม่น้ำเปล่ามันก็อยู่ไกลอะค่ะมันก็ทำได้ยากถ้าเราจะไปเจาะบาดาลน้ำมันจะเค็มมันจะลดไม่ค่อยสวยเมื่อก่อนมันเป็นหนองน้ำสาธารณะไงเขาก็ยังจะไม่เปิดให้เราใช้แบบเต็มที่จะต้องขออนุญาตด้วยอะไรด้วยค่ะเพราะเขาเอาน้ำไปใช้ประปาหมู่บ้านด้วยพอมีโครงการมาเราผ่านโครงการเขาก็ทำให้มันก็ปลูกได้เข้าปีที่3แล้วค่ะเนี่ยก็ดีค่ะเพราะว่ามันปลูกได้ตลอดปีทั้งปีเลย ไม่ยากเราก็ชอบตื่นแต่เช้าอากาศก็ดีที่เนี่ยคนมันเยอะไงเป็นแปลงก็ถามกันทำไมใส่อะไรว่าผักสวยจังเลยของเราเป็นหนอนของเราไม่เป็นหนอนก็จะถามกันวันนี้จะขายแล้วเนี่ยพอดีเราก็เป็นตัวแทนตัวกลางของส่งแม่ค้าด้วย เพราะว่าบางทีผักมันล้นตลาด Pidthong เขาก็สั่งจำนวนจำกัด ไม่ใช่ว่าเขาจะเอาทั้งหมดอาทิตย์หนึ่งอยู่ประมาณ3วันนะคะที่จะต้องส่งจันทร์พุธศุกร์3วันพอดีของเรามันจะออกถ้าไม่งั้นมันก็จะแก่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปติดต่อแม่ค้า แล้วทุกคนก็จะมาส่งไว้ที่เราแล้วเขาก็จะมารับที่นี่เลย พูดเก่ง ขายของเก่ง กลัวทำไมอะผักก็ผักเราขายไม่ได้เราก็ไปขายตลาดสิของเราดีอะยังไงก็ต้องมีคนมาซื้อเพราะเราก็ขายถูกด้วยอย่างคะน้าเนี่ยลองไปกำดูสิ10 บาทแค่เนี้ยอย่างลูกค้ามาแล้วก็บอกเอาเป็นโลสิมันจะได้เยอะเขาก็เอาทีละ5 โลแค่100 นึงก็โอเคยกแปลงพี่จะเข้าไปในกลุ่มปลูกหอมแบ่งบ้างปลูกผักทุกชนิดแหละคล้ายๆว่าเราจะมีกลุ่มไลน์ของเราแต่ก็มีของเกษตรมาช่วยด้วยมันระบาดหนักเราก็ถ่ายรูปส่งเข้าไปในไลน์ตัวนี้ค่ะช่วยหน่อยเอาชีวภัณฑ์ตัวไหนมาฆ่ามันเนี่ย ประมาณนั้น เราเคยเลี้ยงตั้งแต่เล็กแล้วอะปู่ย่าตายายเราก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายสมัยก่อนช่วงที่เราโตเป็นสาวเราก็ไปทำงานไปเรียนอะไรเงี้ยก็หยุดไปพอมันกลับมาก็เหมือนกับเรากลับมาวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะเราก็เคยเลี้ยง พวกอาหารเสริมอะไรเราก็เสิร์ชดูในอินเทอร์เน็ตเอาว่าตัวนี้มันกินทำให้วัวอ้วนนะหญ้าเนปงเนเปียเอามาหมักใส่กากน้ำตาลคือเราหาเอง14 ตัวค่ะที่โน่นก็ตัวละ 6-7 หมื่นตัวนี้ก็ 5-6 หมื่นตัวแม่มันก็แสนกว่า หลักของพี่คือพี่ชอบเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงร.9 มากเหมือนกับ เราทำเองกินเองปลูกเองสบายใจฉีดยาไม่ฉีดยาเราก็รู้แล้วก็ผักแพงผักถูกก็ช่างผักฉันฉันมีกินฉันไม่ต้องซื้อญาติพี่น้องเราอยากได้ก็มาเอาเหลือกินแล้วก็ขาย เราไม่จำเป็นต้องไปขายถึงไกลเขามารับซื้อเราถึงที่เลยเข้าไปในบ้านเราเลยสบายใจมากค่ะ ชอบ ชีวิตที่ผ่านมาก็มีช่วงนี้ค่ะที่มีความสุขเพราะว่าเราชอบในสิ่งที่เราทำ มันพอเพียงสำหรับชีวิตเรา เรารักปลูกเราก็ปลูกเรารักเลี้ยงวัวเราก็เลี้ยงเราอยากทำอะไรเราก็ทำเราเป็นเจ้านายตัวเองทุกอย่างมันอยู่ที่เราพอเราได้เงินเราก็อยู่ได้ครอบครัวเราอยู่ได้เราอยากกินผักเราก็ได้กินแล้วก็มีความสุขที่ได้ช่วยพี่ๆน้องๆเขาได้ขายผักด้วย นี่คือความสุขจริงๆ ไปอยู่อังกฤษพี่ว่ามันไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่แบบครอบครัวเขาไม่ค่อยมีเพื่อนมีฝูงคือเขาต่างคนต่างอยู่กินข้าวเขาก็ไม่ได้ว่าเรียกกันมากินข้าวเหมือนบ้านเรามานี่เรามีเพื่อนมีฝูงคนแก่อายุ 70-80 เขาก็มาทำสวนกันมีความสุขสุดเลยอากาศเราก็ดีมันอันนั้นมันหนาวมากหนาวถึงขนาดติดลบเลย เมืองไทยนี่แหละค่ะที่มีความสุขที่สุดเรามีครบทุกอย่างเลย เราอยากทำอะไรเราก็ได้ทำ เรามีครอบครัวมีเพื่อนมีสวนผักเราอยากทำอะไรเราก็ได้ทำโดยเฉพาะการเกษตรนะคะอากาศดีเลย3ฤดูคือเมืองไทยนี่ดีสุดเลย ดิฉันเชื่อมั่นในเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ